สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก เอ อี ซี ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบ งานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
เทศบาลตำบลแพรกษา จัดงานแถลงข่าวรับเป็นเจ้าภาพการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระดับภาคตะวันออก ครั้งที่ สามสิบ แพรกษาวิชาการ ที่ห้องประชุมชั้น ห้า เทศบาลตำบลแพรกษา อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ เทศบาลตำบลแพรกษา จัดงานแถลงข่าวรับเป็นเจ้าภาพการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระดับภาคตะวันออก ครั้งที่ สามสิบ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในงานมีการเปิดวิดีทัศน์ประชาสัมพันธ์งาน การแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระดับภาคตะวันออก ครั้งที่ สามสิบ ห้า ถึง เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชมการแสดงของนักเรียนในสังกัดเทศบาลตำบลแพรกษา โดยมีนางอรัญญาสุวรรณบุตร นายกเทศมนตรีตำบลแพรกษา กล่าวให้การต้อนรับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคตะวันออก นายนฤชาโคสาศิวิไล อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น มอบนโยบายในการจัดการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระดับภาคตะวันออก ครั้งที่ สามสิบ และนายประทีป นทีทวีวัฒน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ กล่าวแสดงความรู้สึกในการจัดการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระดับภาคตะวันออก ครั้งที่ สามสิบ แพรกษา ปลื้มจิตถินขาว อดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย การสร้างแรงบันดาลใจ โดยมีดรยงยุทธสุวรรณบุตร อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขต สอง จังหวัดสมุทรปราการ และที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นายกเทศมนตรีตำบลแพรกษา กล่าวนโยบายจากอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ในการรับเป็นเจ้าภาพการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระดับภาคตะวันออก ครั้งที่ สามสิบ แพรกษา จากนั้นเริ่มการประชุมชี้แจงการแข่งขันทักษะทางวิชาการครับ แนะนำผู้รับผิดชอบหลักด้านต่างๆ และปฏิทินการดำเนินงาน การประชาสัมพันธ์งาน และช่องทางการติดต่อสื่อสาร การบริหารจัดการด้านจัดการจราจร แผนผังสถานที่จัดจอดรถ การติดต่อและประสานงานด้านที่พัก การจัดบริการด้านอาหารสำหรับผู้มาร่วมงาน การจัดร้านนิทรรศการ บริเวณถนนทางเข้าโรงเรียนมัธยมแพรกษาวิเทศศึกษา ซอย สิบทับสิบ พิธีเปิดงานแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคตะวันออก ครั้งที่ สามสิบ ณ เวทีหน้าสนามฟุตบอล เจ็ด คน โรงเรียนมัธยมแพรกษาวิเทศศึกษา โปรแกรมการแข่งขัน สถานที่และผู้ประสานงานตามรายการ หลักเกณฑ์การประกวดแข่งขัน ระดับภาคตะวันออก ระดับประเทศ การใช้โปรแกรมการสมัครและประมวลผลการนัดหมาย การส่งเอกสารการสมัคร และเอกสารที่เกี่ยวข้อง ก่อนปิดการประชุม
ระดับภาคตะวันออกประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในชื่อทีมงานว่าแพรกษาวิชาการครั้งที่ สามสิบ เอกชน ร่วมกันผนึกกำลังดำเนินการจัดเตรียมความพร้อมในทุกๆด้าน ทั้งด้านการหลักเกณฑ์การจัดการ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน